สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผม Sagitto เช่นเคยกับคอนเทนต์ในวันนี้ครับจะเป็นรีวิว deck คาเงโร่ ที่ได้เสริมของเสริมจาก อี บี ศูนย์หกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลย โอเค มาเริ่มจากตัวตัวแรกนะครับ ตัวหลักของ deck ครับ The Great นะครับ Dragonic Overlord The Great ครับตอนนี้ก็คือเป็นเพิ่งมาในชุด อี บี ศูนย์หก ล่าสุดเลยที่เพิ่งได้มา ความสามารถของมันนะครับบอกว่า เมื่อลงมาหยิบ Neo Flame ขึ้นมา ก็คือคนนี้ จากหลุมจาก drop zone ชุบขึ้นมาได้ใบหนึ่งเรียกลงมาได้เลยฟรีๆเลย และอีก skill นะครับคือ เมื่อตัวเองตีเสร็จ counter blast หนึ่งครับ ถ้าเรามีเกรดสามเมโซ ทิ้งมือสองใบครับ ลุกแล้วได้ลบหนึ่งแล้วก็เลือกลุก Neo Flame ได้หนึ่งตัวด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นตัวปั่น wave ดีอ่ะจริง นะครับ ตัวที่สองเกรดสามที่สองเราใส่ไว้สามใบนะก็คือ Overlord ธรรมดานะครับ ก็คือเอามาใส่แบบ ความสามารถมันก็ได้ดีแหละอ่าได้ blast หนึ่งบวกหมื่นก็ยังไงมันก็ดีอ่ะเอาจริง แล้วก็อีก skill นะครับ อ่า ถ้าหากตีฮิตเขาหนึ่งลุก ได้ลบทิ้งมือสองเขาหนึ่งลุกทิ้งมือสองลุกได้เลย เหมือนเอาไว้กดดันตอน ride แรกอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ตัวต่อมาครับ อันนี้ติดไว้นะครับ สองใบ Waterfall ครับ ก็ถือว่าดีนะ ใส่ได้ครั้งนี้จริงเลยคือ เหมือนเป็นตัวปิดเกมได้ครับ skill บอก skill โบหน่อยนะครับบอกว่าเมื่อลงสนาม ยิงเกรดสองสูงกว่าหนึ่งตัว อีก skill นะเมื่อตีครับ soul blast หนึ่งที่เป็นการ์ดเกรดสามครับบวกหมื่นบวกคีแล้วก็ห้ามพิทักษ์ก็คือ sentinel ครับ คือต้องการส่วนอย่างเดียว ประมาณนั้น โอเค ต่อมาเกรดสองนะครับ อ่า ตัวใหม่เลย Neo Flame ฮะ ก็คือมาใช้กับ The Great เนี่ยเอามาใช้ด้วยกันใส่สี่ใบไปเลย เพราะเราเน้นอ่ะ เน้นพลังด้วย skill Neo Flame บอกว่าถ้าเห็น The Great ตี ตัวนี้จะบวกห้าอ่าเนล The Great นะครับขอได้ The Great จะบวกห้าพันจากนั้นเราสามารถจ่ายคอร์ได้เขาสองเพื่อให้คี The Great เพิ่มขึ้นประมาณนั้น โอเค ต่อมาครับ ตัวใหม่เหมือนกัน Dragon Full Armor Buster นะครับ skill บนนะครับบอกว่าคอนนะครับ คู่แข่งไม่มี rear guard unit บวกสามพันก็คือแม้แต่ turn อีกฝ่าย ถ้าอีกฝ่ายไม่มี rear ก็บวกสามพันก็คือยืมหมื่นสามดื้อๆเลย อีก skill นะครับเมื่อลงมาช่อง van หรือ rear guard ก็ได้ soul blast สองฮะ ยิงหนึ่งตัว ของอีกฝ่าย จากนั้นเปิด top เจ็ดฮะหาการ์ดที่มีชื่อว่า Overlord จากในกองหนึ่งใบขึ้นมือ จากที่เปิดดูนะ โอเค ตัวต่อมาครับขาดไม่ได้ Berserk ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะ เอาไว้ยิงผลสนามได้ เอาไว้เพิ่มมือได้เมื่อลงช่อง van นะ skill มันบอกว่าเขาหนึ่ง blast หนึ่งครับ เมื่อลงมายิงหนึ่งตัว ถ้าตัวนี้ลงในช่อง van ฮะจั่วหนึ่งใบ ส่วนอีก skill นะครับ คือเมื่อตี van ถ้า rear guard มากกว่าบวกสามพันแค่นั้นเลย ต่อมาครับ Burn Out ครับ มาเซต อี บี ศูนย์หก เหมือนกัน ก็คือ skill บอกว่า Active นะครับหนึ่งครั้งต่อ turn counter blast หนึ่งนำการ์ดเกรดสองสูงกว่า drop zone หนึ่งใบกับใต้กอง แล้วก็เลือกยิงหนึ่ง ก็เอาไว้ขึ้น จาก drop ง่ายๆเอาเนลเฟมเก็บก็ได้เอาแต่ตัวไหนก็ได้เอาหลอดเก็บก็ได้อะไรอย่างนี้ เอาไว้ยิงได้ก็ถือว่าดี ต่อมาเกรดหนึ่ง มา เอลโมนะครับอันนี้ต้องใส่เลยสี่ใบ เพราะนอกจาก boost skill มันบอกว่า เมื่อ boost เมื่อตัวเอง boost ให้ใครก็ได้บวก สามพัน แค่นั้นเลย แล้วก็หากเห็น rear guard คู่แข่งถูกบึ้มนะครับอีก skill หนึ่ง ยิงตัวนี้ตัวหนึ่ง counter charge หนึ่งก็คือเป็นตัวคืนคอร์สดีนั่นเองอ่ะ ก็คือยังไงเราก็มีตัวยิงอยู่น่าจะได้ใช้แหละ ต่อมาครับซาเบลดากูนิว ตัวนี้มาจากเซตใหม่เหมือนกันก็คือ skill บนบอกว่าช่อง van เมื่อตีฮิตจั่วหนึ่งเหมือนเอาไว้ถ้าเราเริ่มหลังเนี้ยเอาไว้ตีได้ถ้าฮิตก็ได้จั่วเลยเพิ่มมือ ส่วน skill นะครับถ้าเห็น retire rear guard อีกฝ่ายถูก retire ได้จั่วหนึ่งใบ โอเคต่อมา ร่างจำแลงเกาะบ่า ตัวนี้ก็ใส่มาแค่สองใบก็เอามาแค่ป่วนบอร์ดเฉยๆอะ skill บอกว่าเมื่อลงมาช่อง rear เขาหนึ่งบาทหนึ่งครับ ยิงเกรดสองหรือ ต่ำกว่าของคู่แข่งในแถวนี้แถวนี้นะหนึ่งใบ และหากหลังจากยิงเสร็จถ้าหากมี rear มากกว่าบวกห้าพันแถวนี้นะครับยิงแค่แถวนี้ไม่สามารถยิง Accel ได้ครับเพราะยังไง Overlord อะ deck คางฮีโร่มันใช้ force อยู่มันก็ไม่สามารถยิงแถว Accel ได้เลย ต่อมานะครับ ดากอนิกกีอาร์ครับอันนี้เอาไว้กดดันอีกฝ่ายได้ฮะตอน ride แรกหรือเอาไว้ปิดตอน waterfall ก็ได้ skill บอกว่าหาก boost ให้เกรดสามหรือสูงกว่า counter blast หนึ่งครับเอาตัวเองเสียบ soul เกรดสามที่ boost ให้นะครับจะบวกหนึ่งคิแต่พลังตอน boost จะหายนะ โอเคต่อมาครับมันจะเหลือหนึ่งช่องผมใส่เป็นลาโอเปียเผื่อแบบผมใช้แบบบางอย่างแต่จะเปลี่ยนเป็นตัวไหนก็ได้ครับจะเปลี่ยนไปเพิ่มซาเบลเพิ่มนี่เพิ่มนี่ก็ได้หรือจะเพิ่มเกรดไหนก็ได้นะแต่ผมจะใส่ลาเปียแทนเผื่อแบบ เอาไว้ได้ยิงแล้วบอกห้าพันมันก็ตีหมื่นสามไงตีชิวๆได้ประมาณนั้น โอเค จบไปแล้วกับเกรดหนึ่งต่อมา trigger คีสี่ คีแปด ดอพีจีสี่ใบ heal สี่ใบครับก็ trigger ทั่วๆไปหรือจะเปลี่ยนเป็นเอาคีออกสองแล้วใส่ดอก็ได้เพื่อเอาไว้หาของอะไรประมาณนี้ครับ โอเค อืม มานี้แหละ ก็เนี่ยประมาณนี้ deck หลังจากที่ได้เติมส่วนนี้ตัวเริ่มนะ deck ที่เติมก็ ถือว่าเพิ่ม wave ได้ดีนะครับก็คืออย่างเช่นเอาเดอะเกตมามินี่มาปุ๊บ แล้วถ้าหากเราโยน force ให้ข้างเนี้ยอะสมมุติเราโยน force ยังไงมันก็ต้อง ride สองอยู่เพราะเดอะเกตบอกว่ามันต้องขอเป็นเกรดสามใช่ไหม เราก็ต้องโยน force ให้ข้างนี้เราเอาเนลเฟมตีก่อนเดอะเกตตี skill เนลเฟมเห็นเดอะเกตตีให้เดอะเกตห้าพัน ประมาณนั้นเดอะเกตตีเสร็จเขาหนึ่งครับลุก สองตัว ก็คือ ตัวมันเองเดอะเกตกับนี่หนึ่งตัวข้อ combo ง่ายๆนะครับแต่ เพิ่ม wave ได้ดีอยู่ ถือว่าเป็นตัวเพิ่ม wave ได้ดีอ่ะ ก็เลยใส่ไปก่อนเพราะยังไงเดี๋ยว อี บี ไอ อี บี หน้า ดี เอ็น มาก็น่าจะไม่ได้ใส่แล้วโอเค ก็ นะก็ประมาณเท่านี้นะครับอ่า Deck list คาเงโร่หลังจากที่เสริม อี บี ก็ หรือไม่ก็อยากเปลี่ยนตามใจเล่นถนัดแนวไหน ก็ผู้ชมก็จัดได้ตามแนวตัวเองได้เลยครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับผม เจอกัน